สวัสดีครับ วันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งของประธานาธิบดีวันที่ ห้า November คือพฤศจิกายนนะครับ ว่าระหว่างทรัมป์กับโจไบเดน ทรัมป์นั้นหลังจากถูกยิง แล้วก็ริพับลิกันได้เลือกเรียบร้อย แล้วทรัมป์ก็ได้เลือก รองประธานาธิบดีที่คู่แข่งเจดีแวนนั้นที่เป็นผู้ต่อต้านเม็กซิโกกับจีนอย่างดีในเรื่องของการค้าทุกอย่าง เป็นคนแข็งกร้าว Make American First Again เท่ากับโดนัลด์ทรัมป์เลย นี่คือภาพรวมนะครับ เศรษฐกิจจากนี้เป็นต้นไปหลังเลือกตั้ง ก็จะมีการแข่งขันกันสูงมากในเชิงนโยบาย และกีดกันการค้าและการเก็บภาษีเพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ให้กับประเทศจีนและเม็กซิโกเป็นอันดับสอง เพราะเม็กซิโกเป็นผู้อพยพเข้าอเมริกามากที่สุดที่เขาสร้างกำแพงเมืองจี กีดกันระหว่างอเมริกากับเม็กซิโก นโยบายของเขาต่อให้โจไบเดนขึ้นมาก็ยังสร้างต่อเนื่อง เห็นชัดเจนนะครับ คนอเมริกันเขาต้องการเลือกคนเข้มแข็งอย่างทรัมป์เป็นอีกรอบหนึ่งหรือไม่แน่นอนครับ เมื่อทรัมป์ถูกลอบยิงทำให้การกีดกันตกถกเถียงกันในประเทศขวาจัดกับซ้ายจัดอย่างนี้จะเกิดขึ้น ในเรื่องของนโยบายของริพับลิกันกับเดโมแครตจะเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาลและความแตกแยกจะเกิดขึ้น หรือไม่ในอนาคตก็ต้องมาดูกันต่อไป กลับมาดูdemocracy ของทั่วโลก จากนี้เป็นต้นไปเรื่องซ้ายจัดขวาจัดทั่วยุโรปก็เช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงจะมีเกิดขึ้นแน่นอน และอะไรจะเกิดขึ้นกับภาวะเศรษฐกิจโลก ก็ต้อง asset allocation กันอย่างดีนะครับ ภาพรวมนั้นชัดเจนครับ เรื่องดอกเบี้ยที่maintain มา สอง ปีครึ่ง มีผลกระทบกับนโยบายของเศรษฐกิจต่างๆ ทั่วโลกอยู่แล้วของแต่ละประเทศแต่ละบริษัท ใหญ่ ๆ ที่ต้องล้มละลายได้ไม่การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีโนว์ฮาวต่างๆ ก็มีผลกระทบแน่ทั้งเกาหลีใต้ทั้งญี่ปุ่น ล้มละลายและเปลี่ยนแปลงกันใหม่ในเรื่องของคาร์บอนเครดิต climate change แล้วก็ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้ามาทดแทน แล้วก็chip maker อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์โนว์ฮาวใหม่ ๆ เรื่องของ เอ ไอ จะแข่งขันกันสูงมากและกีดกันการค้าประเทศจีนอีกเยอะแยะ ที่จะเกิดขึ้นของนโยบายโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเป็นประธานาธิบดีโอกาสนั้นสูงมาก ฉะนั้นหุ้นถึง all time high เมื่อวานธุรกิจที่จะเติบโตแกร่ง และการประกาศ e a r n i n g ออกมา เห็นชัดเจนทำมาอะไรที่ได้ประโยชน์ หุ้นเหล่านั้นจะถูกกลับมาเก็งกำไรในรอบ หนึ่งถึงสอง ปีจากนี้เป็นต้นไป ก่อนที่จะเกิดปัญหาหนักในเรื่องของนโยบายเชิงเศรษฐกิจกีดกันการค้า และเก็บภาษีรุนแรงนั้นจะกระทบกระเทือนเศรษฐกิจโลกแน่นอน ฉะนั้นการนโยบาย asset allocation จะต้องมีความ smart คือฉลาดในการลงทุนจากนี้เป็นต้นไป ธุรกิจโนว์ฮาวใหม่ๆ แน่นอนต้องมาก่อน และธุรกิจของ Healthcare กลุ่มประกันก็ต้องมา และกลุ่มของชัดเจนครับ เรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ จะพัฒนาเร็วมาก สาม ปี ห้า ปี และทุ่มงบประมาณมหาศาลจาก Central Bank ต่างๆ ทั่วโลก นโยบายของภาครัฐ อย่างทรัมป์ก็ทุ่มให้กับ แฟชั่นโอของเขาในเรื่องของอุตสาหกรรมหนัก จากนั้นกลุ่มพลังงานก็จะมาในยุคของโดนัลด์ทรัมป์เก็งกำไรมากยิ่งขึ้น นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจโลกจากนี้เป็นต้นไปในอีก สี่ เดือนข้างหน้าที่กำลังจะเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ภาพรวมชัดเจนครับ เฟดต้อง cut ดอกเบี้ยตั้งแต่เดือนแรกในเดือน September นี้แน่นอน โดยเฉลี่ยแล้ว เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อเป็นอย่างนั้น และอย่างน้อย cut สองครั้งในปีนี้ เมื่อ cut September ก็จะ cut November ต่อแน่นอน ภายหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดี นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจ Asset Allocation ในการลงทุนนะครับ ก็เป็นจังหวะแล้วครับที่ต้อง pick up ดอลลาร์ก็จะอ่อน และเก็งกำไรในสกุลทองคำที่จะจุดทดสอบ สองพันห้าร้อย เหรียญในเร็วๆนี้ใน หนึ่งถึงสอง เดือนจากนี้เป็นต้นไปแน่นอน และเก็งกำไรและ short ดอลลาร์ short bond เข้าสู่ Equity และก็ share buyback ของบริษัทใหญ่ๆ ก็เป็นภาพรวมเกิดขึ้นชัดเจนฉะนั้นเป็นจังหวะแล้วครับที่จะเก็บสะสมหุ้นจากนี้เป็นต้นไปกลับมาดู politics ของไทยนะครับ การเมืองไม่น่าจะมีอะไรมากไปกว่ารอกัน ตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบเจ็ด ว่าจะอ่านคำพิพากษาเมื่อไหร่ของพรรคก้าวไกลและนายกเศรษฐา นี่คือภาพรวมและจะมีเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใน สอง เดือนข้างหน้าคือสิ้นไตรมาสที่ สาม ก่อนเข้าสู่ไตรมาสที่ สี่ และกองทุน อี ที เอฟ ที่จะลดภาษีได้ สามแสน บาทแน่นอนครับ นี่คือจะเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาในกลุ่มของ Mutual Fund กองทุนในประเทศ เพราะมีเงินเข้าพอร์ตลงทุนเกิดขึ้น และเป็นเจ้าของกิจการและ share buyback ฉะนั้นธุรกิจต่างๆที่มีปัญหาอย่าง อี เอ นั้นก็ต้องตรวจสอบกันไปเรื่องผลประโยชน์ของผู้บริหารซึ่งลาออกแล้วเปลี่ยนผู้บริหารใหม่นั้นจะมีประโยชน์หรือไม่ ต้องดูว่าโครงสร้างเศรษฐกิจแต่ละ บริษัทต่างๆที่โครงสร้างพื้นฐาน อย่าง อี เอ เขาอยู่ในโครงสร้างพื้นฐาน ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าโรงไฟฟ้าทุกอย่างนั้น ต้องดูว่าถูกต้องหรือไม่มีผลประโยชน์กับผู้บริหารหรือไม่ก็ตรวจสอบกันไป แต่หุ้นที่ถูก suspend อยู่เปิดขึ้นมาถ้าถูกถล่มผมว่าก็เป็นจังหวะที่จะเก็บหุ้นเข้าพอร์ตเป็น long term investment ได้ในอนาคตกลับมาดูหุ้นทั่วไปนะครับ กลุ่ม banking กลุ่ม energy กลุ่มพลังงาน แล้วก็กลุ่มของ supply chain ทั้งหมด semiconductor ไฮไลท์ใหญ่ที่สุดที่จะเติบโต เพราะจีนต้อง diversify และกลับมาดูลงทุนแถบ Southeast Asia มากที่สุด เพราะ เป็นถูกกีดกันการค้าจากอเมริกาหนักหน่วงมากเก็บภาษีต่อต้านทุกอย่างกับหัวเว่ยนี่คือภาพรวมกฎเกณฑ์จากเซมิคอนดักเตอร์ชิปเอ่ยเพราะสภาสูงสภาล่างของสหรัฐอเมริกาจะออกกฎนโยบายและจะกระทบต่อการลงทุนในอนาคตกับที่อเมริกาหรือไม่ก็เป็นจังหวะ โอกาส opportunity มาเป็นจังหวะซื้อแล้วล่ะครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะซื้อกลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์ให้ดีที่สุด ใครที่ได้ประโยชน์อย่าลืมว่าไต้หวันผลิต ที เอส เอ็ม ซี มากที่สุด ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านชิปออกมาทั่วโลก และคำสั่งซื้อส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทใหญ่ที่กำลังเติบโตอย่าง NVIDIA Microsoft Apple สั่งซื้อทั้งนั้น และจะเห็นว่าธุรกิจเหล่านี้เติบโตและแข็งแกร่งอยู่ในประเทศไทยก็มีเดลต้ากับคาวคอมเป็นบริษัทลูก supply chain ที่จะส่งออกไป NVIDIA ที่เป็นคำสั่งซื้อมากมายมหาศาลในธุรกิจชิปของอเมริกานั้นที่จะเติบโตแกร่งและต่อสู้แข่งขันใน Data Center Cloud Center เป็นจังหวะที่จะเติบโตธุรกิจเหล่านี้แหละครับ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์เก็บให้ดีนะครับ จังหวะ Opportunity และกลับมาดู Healthcare ของ Insurance ทั้งหมดจะได้ประโยชน์ในเรื่องของโครงการสุขภาพ และกลุ่มของพลังงานทดแทน ถึงแม้โจไบเดนเก็บแผง solar roof โซลาร์เซลล์ต่างๆ ก็กระทบกับ region นี้แถบนี้ทั้งหมดเป็นที่เป็น supply เออ supply chain ให้กับจีน นี่คือภาพรวมทั้งหมดโอกาสแล้วล่ะครับ เป็นจังหวะซื้อครั้งสุดท้าย ก่อนที่หุ้นจะทะยานกลับขึ้น อย่างรวดเร็วในไตรมาสที่ สี่ โอกาสของตลาดหุ้น region นี้รวมทั้งตลาดหุ้นไทยเป็นจังหวะ opportunity banking เก็บเข้าพอร์ตให้ดีนะครับ ชอบแบงค์ไหนซื้อกลุ่มพลังงานในระยะ หก เดือนข้างหน้าก็คือเก็งกำไร pricing raw material commodity จะจำขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มสกุลทองคำจำขึ้นแน่นอน แล้วก็กลุ่มของไฮไลท์แน่นอนครับ กลุ่มของอุตสาหกรรมต่างๆ Infrastructure และกลุ่มของ Healthcare ก็เป็นจังหวะ Opportunity เก็บเข้าพอร์ตให้ดีเป็นไฮไลท์สำหรับมอนิเตอร์โรงงานอุตสาหกรรมที่เติบโตแกร่ง อมตะกับวาก็ได้ประโยชน์ แล้วก็โรงไฟฟ้าเก้า จี พี เอส ซี บี กิม short ลงมาเยอะก็ต้อง cover short เก็บหุ้นเข้าพอร์ต ด้วยเม็ดเงินกองทุนที่จะเติบโต อี ที เอฟ Fund สามถึงห้าหมื่นล้านในสิ้นไตรมาสที่ สาม ต่อไตรมาสที่ สี่ จะซื้อหุ้นกลับคืนแน่นอน Opportunity นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุด สิ้นปีโอกาสสูงมีครับ สวัสดีครับ